สวัสดีครับ ผม BookNopparut เหมพมร Pro Player Tekken เจ็ด วันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงจอที่ผมเลือกใช้กันนะครับสำหรับจอที่เหมาะสมสำหรับการเล่นและการฝึกซ้อมเกม Tekken เจ็ด นะครับ ต้องเป็นจอที่แสดงผลตอบสนองกับการขยับตัวละครได้อย่างรวดเร็ว เพราะเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างไว ถ้าช้าเพียงแค่เสี้ยววินาทีเนี่ยก็อาจจะทำให้เราพลาดได้เลย และอย่างที่สองนะครับ จะต้องมองได้อย่างสบายตา เพราะการฝึกซ้อมเนี่ยจะต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานครับ วันนี้ผมเลยอยากจะมาบอกอาวุธลับของผมในการเล่น Tekken เจ็ด กันครับ Samsung Odyssey จี ไนน์ ตัวจริงจอเกม อาวุธลับของผู้ชนะสำหรับเจ้าจอตัวนี้เนี่ยผมใช้ฝึกฝนฝีมืออยู่เป็นประจำ ผมเลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆ ให้ได้ฟังกันในวันนี้ครับ เริ่มที่ขนาดจอเป็นจุดเด่นเลยครับ เห็นภาพเกมที่ชัดขึ้นด้วยขนาดจอ สี่สิบเก้า นิ้ว อัตราส่วน สามสิบสองต่อเก้า แถมเป็นจอ curve หนึ่งพัน อาร์ จะเติมเต็ม feeling ในการเล่นเกมของเราให้มากกว่าเดิม และหากเราต้องการที่จะ stream ก็สามารถที่จะเปิดหลายหน้าจอ ไม่ว่าจะเปิดเพลง บันทึกข้อมูลการซ้อม stream เล่นเกม เราก็มีพื้นที่เปิดโปรแกรมเหล่านั้นพร้อมกันได้เลยครับ ก็สำหรับหน้าจอตัวนี้นะครับ เราสามารถแบ่งการทำงานได้เป็นหลาย ๆ จอเลย จากที่สังเกตนะครับผมสามารถเปิดดู YouTube พร้อมกับการเล่นเกมด้วย ซึ่งผมมองว่ามันเหมาะมาก ๆ เลยที่จะใช้ในการ stream เพราะฉะนั้นแล้วใครที่เป็นสายสตรีมเมอร์เนี่ยผมว่าควรมีเอาไว้ มาถึงเรื่องสำคัญที่สุดของจอเกมเลยนะครับ คือเจ้าจอตัวเนี้ยมีค่า refresh rate สูงถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ และมี response time เพียง หนึ่ง millisec อันนี้แหละครับว่าทำไมจอนี้ถึงตอบโจทย์ เพราะอย่างที่ผมบอกไปแล้วเกม Tekken เจ็ด เป็นเกมที่เร็วมาก เวลาเพียงเสี้ยววินาทีก็สามารถทำให้เกมเปลี่ยนได้ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ ว่ามันเร็วขนาดไหน และจอจะตอบสนองได้ขนาดไหน และนอกจากนั้นหน้าจอยังเป็นแบบ คิว แอล อี ดี เรียกว่าทำให้ภาพสีในเกมสวยเสมือนจริงมากกว่าเดิมเลยครับ สีสันที่โดดเด่น ความสว่างและมืด ความคมชัดของภาพทำออกมาดีมาก ทำให้เห็นตัวละครอย่างชัดเจน เหมือนกับผมเข้าไปต่อสู้จริงๆในเกมเลยครับ นอกจากเรื่องประสิทธิภาพแล้วยังมีดีไซน์แบบ futuristic ที่สวยล้ำมากครับ ทั้งไฟ Infinity Core Lighting ที่สวยงาม แตกต่างจากจอทั่วไปแน่นอนครับ ก็นั่นแหละครับ ตามที่ผมได้พูดเจ้า Samsung Odyssey จี ไนน์ เนี่ยน่าจะตอบโจทย์สายเกมอย่างแน่นอน และไม่ใช่แต่เพียงเกม Tekken เจ็ด เท่านั้นนะครับ เกมอื่นก็จะส่งผลต่อการเล่นของคุณอย่างแน่นอน ยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ และอย่าลืม ตัวจริงของจอเกม อาวุธลับของผู้ชนะ Samsung Odyssey จี ไนน์ สำหรับคอเกมที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Samsung Online Shop ได้เลยครับ